สังฆังนะมามิ เอาអង្គុយពេលត្រេះក៏កាន់ទៀនផង ក៏ឃើញចង់នៅតែមុខ វាឡើយស្បៀតសក់ចាប់កាន់ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาตุติยามปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจ
ติยามปิธัมมังสรณังคัจฉาสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
มังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจา นิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิทุติยัมปิมณิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยัมปิมานิปัญจสิกขาป ราชากชาติกาเทเสนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สักุศลตาธัมมาสุขายเวทนายสัม ธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขมสุขายเวทนา ตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปานิยาธัมมาอนุปาสังกิริอเลตาสังกิเลสิกาธัมมาสวิตากสวิจาราเสกาธัมมาเสกา เนวเสกานาเสกากตา
นิโมตันตรา
ธัมมามากตารัมมนา
ถ่ายรูปนะ បងប្អូន មើល
อัปปมานารัมมนาธัมมาหินาธัมมามัชฌิมาปณิตาธัมมามิจจตนิยตาสัมมัตตนิยตา อนิยตาธัมมามัคคารา มากาติปติโนธัมมาอุปันนาธัมนาธัมมาอุปาทิโน อาทิธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุ อัจฉตาธัมมาปหิตาธัมมาอัจจันตปหิตา รัมมนาธัมมาปหิตารัมมนา อาจารย์ตปหิตารัมมนาธัมมาติกาธัมมา ธัมมาอนิทัสนาปฏิกาธัมมาเอตุปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโย จโย ปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจ กปัจจโยอาหารปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอธิปัจจโย อาวิกตปัจจโย
เจ้าทุกรูปนะครับ กราบสวัสดีนะครับท่านรองนายกบริหารส่วนตำบลบะนะครับ ประธานในพิธีนะครับตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อตอนเช้านะครับว่าก่อนที่เราจะทำพิธีทอดผ้าบังสกุล ทางเจ้าภาพนะครับพร้อมลูกหลานของคุณแม่เพียรสมสวยนะครับก็มี จิตใจนะครับที่เป็นกุศลนะครับจะมอบทุนให้กับศาสนสถาน นะครับทุกของทุก ทุกแห่งนะครับทั้งในหมู่บ้านในชุมชนนะครับตลอดจน วันนี้นะครับทางเจ้าภาพ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งทุนนะครับที่จะมอบให้กับทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์วิทยาลัยเขตสุรินทร์นะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีทอดผ้าบังสกุลนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะครับเรียนเชิญทางลูกหลานนะครับของคุณแม่เพียรสมสวยนะครับด้านหน้าประลัมพิธีนะครับเพื่อทำพิธีมอบทุนนะครับเรียนเชิญครับ
ทางทยก วัดต่อไปนะครับวัดป่าบ้านยางเก่าครับเชิญตัวแทนนะครับ วัดป่าบ้านยางเก่านาอุมือมันนุตราโน นามดุ เอาเกถ่ายรูปพร้อม ต่อไปนะครับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับเชิญนะครับตัวแทนนะครับเชิญครับ ต่อไปครับโรงเรียนบ้านปรีงครับตัวแทนนะครับ มีคู่มาบอกมันนี่คือหายสงัดเถอะ <laughs> เออคู่หายหมด <laughs> เออ ตัวแทนของอสมนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปรีงครับอสมหลายบ้านเฮาคืออยู่บันไดบูนันปรารถนาเชิญครับท่านเชิญครับ เป็นผู้อำนวยการก็พูดเลย <laughs> ต่อไปครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนเกณฑ์นะครับ ตัวแทนครับเชิญครับ นั่นเลย ชัวร์ ครับขอบคุณนะครับ เอาสุดท้ายนะครับมูลนิธิสิริพรหมสอนนะครับ เลขามาโบมูลนิธิกิเรนมาแล้วนะ ทางเจ้าภาพมีทุนมอบให้ครับทุกเจ้าภาพที่ ผู้วายชนไปนะครับมอบให้นะครับเพื่อเป็นทุนต่อไปนะครับ ครับหมดแล้วนะครับ ต่อไปจะทำ
สอบตสงบคงสุขนะครับที่ได้ เป็นผู้นะครับนำพา มอบทุนนะครับให้กับศาสนสถานทั้งเจ็ดแห่งนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางเจ้าภาพด้วยนะครับก็ ในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะนำ พ่อแม่พี่น้องนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้า สู่พิธีทอดผ้าบังสกุลนะครับซึ่งตามระเบียบประเพณีนะครับของหมู่บ้านของชุมชนนะครับ เรียนเชิญนะครับลูกหลานของคุณ พ่อเปรียดแม่เพียดสมสวยนะครับลูกหลานของคุณแม่อิมนะครับทอดผ้าบังสกุลกราบเรียนเชิญครับ อ่ายายอึม แม่อิมแม่อิมแม่อิมปานหน่อย บาทมันไว้เต้ นามะรูปังอนิจจังนามะรูปังทุกขังปังอนัตตาลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนธีรชาติแก้วขาว ผู้ใหญ่ประนอมจำปาทองทอดผ้าบังสกุลกราบเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุ ลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญลูกหลานของคุณพ่อหีบแม่พระจำปาทอง ลูกหลานของคุณพ่อหิมแม่อึมจำปาทองทอดผ้าบังสกุลกราบเรียนเชิญครับ